น้ำพระทัยเปี่ยมล้ำจำนงเจต หวังตำรงประเทศสมัครสมาน เป็นนักรบอ่านกล้ามาเนิ่นนาน รักตรงอ่านเพื่อชาติองอาจครัน ด้วยเดชักปรเมศวิเศษศรี ปัญหามีจงแก้ไขได้สุขสันต์ ตรงเน้นราชร่มเย็นเป็นสำคัญ พระตรงเป็นมิ่งขวัญของชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พันตำรวจเอกสมเด็จสุขการ นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ และคณะผู้บริหาร